บริการร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้งานจริงมากกว่า 100,000 คนนะครับ คลิกเลยที่ www.cleverpaygame.com เติมเกม Black Clover M ง่ายๆ เพียงแค่ใช้เลข AID เท่านั้น โปรโมชั่นเพียบและแพ็กเกจอีกมากมาย และในช่วงนี้นะครับ ทางเพจฉลองครบรอบ 100,000 ไลค์แจกยับมูลค่ามากกว่า 100,000 บาท ไปร่วมสนุกกันได้เลยนะครับ สายเติมเกมอย่างพวกเราคิดจะเติมเกมทั้งที เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay นะครับ และขอกระซิบเลยนะครับ ใช้โค้ดอะตอมลดเพิ่มอีก 1%นะ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องอะตอมอีกครั้งนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Black Clover M นะครับ โดยที่ว่าตัวเกมเนี่ย ในวันนี้ก็เดินทางมาถึงซีซั่นที่ 6 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็มีกิจกรรมอัปเดตมา ต้องบอกว่าอัปเดตมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะตัวตู้กาชาเนี่ย ก็หลายๆคนอาจจะรอคอยนะครับสำหรับตัวกาชา ยามินะครับ ยามิกับลักนะครับ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งนะเอาจริงยามิก็เก่งนะครับลักก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่า ส่วนตัวเนี่ยผมอาจจะไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ มีแผนการทำทีมสำหรับตัวนี้อยู่แล้วนะ ก็เลยน่าจะ ขอคิดดูอีกทีแล้วกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดก่อนว่าตัวเกมใน patch นี้เนี่ยมันอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับ โดยสิ่งแรกเนี่ยอย่างที่บอกกันเนาะก็จะเป็นตัวตู้กาชานะครับ โดยตู้กาชาแรกเนี่ยจะเป็นตู้กาชาซีซั่นที่ 6 นั่นก็คือยามิกับลักนะครับ ต่อมานะครับจะมีอีกตู้กาชาหนึ่งนะครับ เป็นตู้กาชา สำหรับ อุปกรณ์ต้องบอกว่าเอาตัวกาชาที่เราสะสมมาเนี่ยด้วยแรงเหงื่อแรงกายของเรานะครับ ไปสุ่มเอาอุปกรณ์โอ้โห อัปเดตมาได้น่าเปิดจริงๆเลยโอ้โหอยากจะเหลือจะเชื่อเลยจะมีใครเปิดไหมเนี่ย ต้องบอกว่า rate โอกาสในการ drop ระดับ LR นะครับมีแค่ 10% โอ้โห บอกเลยว่าใครเปิดก็เปิดเลยแต่ไกลปูแน่นอนไม่เปิดนะครับ <laughs> แต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันสำหรับคนที่แบบว่าอาจจะขี้เกียจไปฟาร์มอ่ะขี้เกียจไปฟาร์มรองเท้าอะไรเงี้ยแล้วตั๋วกาชามันเหลือเยอะนักใช่ไหมก็มาละลายกับตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตู้นะที่เข้ามานะครับ ต่อมานะครับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเดิมนะครับ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเข้ามาแล้วนะครับ เป็นกิจกรรมตะกร้าปิกนิกนะครับ ให้ของขวัญนะครับ ให้อาหารกับเหล่า ตัวนักเวทจอมเวทนะครับ ก็จะมีของรางวัลตอบแทนนะครับเนี่ยอย่างเช่นให้ยามินะครับ ก็จะมีตัวนี้เลยเนี่ยอุปกรณ์ LR นะครับ SR ถึง LR สุ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหินตีบวก ตัวแหวนนะก็จะมีตัวเพชรด้วยนะครับ มีอาหารด้วยนะ ตัวที่มาตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัว up skill นะหลักๆไฮไลท์จะเป็นตัว up skill นะครับ ต่อมานะครับตัวนี้เลยหลักๆจะเป็นเพิ่มค่าความสัมพันธ์กับเพิ่มค่า talent นะครับ ก็ มาทำร่วมกิจกรรมกันได้นะกิจกรรมไม่ง่ายเอ้ยไม่ยากไม่ยากไม่ง่ายเลยนะ ไม่ยากเลยนะเพียงแค่เราเนี่ยทำตาม quest นี้นะครับเนี่ยใช้พลังงานนะครับใช้ตั๋วความทรงจำนะครับก็จะได้พวกตะกร้าแอปเปิลขนมปังนะครับไอ้พวกเนี้ยเอามา craft เนี่ยมา craft เลยนะผมใส่ตะกร้าเข้าไปนะครับใส่ แอปเปิลเข้าไปแต่อันนี้เราไม่มีไงแล้วมันก็จะเป็นแบบเนี่ยได้ตะกร้าขนมปังนะครับเอาตะกร้าขนมปังเอาไปให้เนี่ยให้โนเอลได้นะก็ประมาณนี้เลยแล้วกันสำหรับกิจกรรมนี้นะครับต่อมามีหอคอยพิชิตเกียรติยศนะครับ ตัวนี้เลยสำหรับ dungeon กำหนดเวลานะครับตัวนี้ ลงได้วันละ3ชั้นนะครับก็จะมีของรางวัลแจกนะครับสุ่มตามไม่ใช่สุ่มแจกตามชั้นเลยนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเงินเนี่ยเพราะช่วงนี้มันใช้เงินเยอะใช่ไหม ก็จะให้เงินมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับบวกกับพวกอุปกรณ์อัพ talent นะครับเนี่ยพวกหิน talent เนี่ยอีกเพียบเลยนะครับก็ลองมาลงกันได้นะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ต่อมานะครับตัวนี้เลย ไอตัว PVP เนี่ยอัปเดตมาค่อนข้างเยอะนะอย่างที่บอก patch นี้อัปเดตมาเยอะมากนะครับเป็นการประลอง real time ที่เราสามารถแบบว่า เขาเรียกว่าเชิญมาได้เลยอ่ะกรอกเลข AAD นะครับกรอก AAD เข้ามาได้เลยว่าเราอยากจะสู้กับใครมีเลือกโหมดแบนโหมดไม่แบนนะครับเนี่ยเราอยากจะตีกับใครเรากรอกเลข AAD ไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนกันนะก่อนหน้านี้เนี่ยเราจำเป็นต้องเป็นเพื่อนกันใช่ไหมครับเพื่อ เล่น real time กันนะครับแต่ไอตอนเนี้ยไม่ต้องแล้วเราขอแค่รู้เลข AAD ของฝั่งตรงข้ามนะครับก็กรอกไปได้เลยเชิญไปได้เลยตีกันได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอัปเดตอีกอันหนึ่งนะครับสำหรับ PVP นะครับเพิ่มความน่าสนใจมากขึ้นครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับที่ผมจะพูดถึงนะครับ ซึ่งคือดันกิจกรรม ท้าทายนะครับตัวนี้เลย dungeon อุปกรณ์ขั้นสูง ตัวนี้ต้องบอกเลยว่า มีความน่าสนใจในเรื่องของอุปกรณ์ค่อนข้างมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูที่ตัวแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัวแรกเนี่ยดันอุปกรณ์เนี่ยจะเป็นดันอุปกรณ์เหมือนกับเป็นโจ๊กเกอร์ตัวตลกนะครับ ตัวนี้นะครับความสามารถของเขาเนี่ยคือเมื่อใส่2ชิ้นนะครับ ให้ผลลดความเสียหายที่ทำได้ 8% กับศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดเป็นเวลา1 turn เมื่อเราใช้ skill 1และไม่ทับซ้อนกันหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเรา spam skill 1ไปกับ monster ที่ตัวไหนก็ได้นะแต่มันจะให้ผลกับตัวที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดในฝั่งตรงข้ามนะครับ เขาจะลดพลังโจมตีไปเลยลดความเสียหายที่ทำได้ไปเลย 8% ต่อมานะครับถ้าใส่4ชิ้นนะครับ ลดความเสียหายที่ทำได้ 35% กับศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดเป็นเวลา2 turn เมื่อออก skill พิเศษ ถ้าเราออก skill ulti แล้วกันนะก็จะทำให้ ตัวที่เป็นตัวโจมตีของฝั่งตรงข้ามนะครับลดความเสียหายที่ทำได้ไปเลย 35% 2 turn โหอันนี้ก็คือคุมกำเนิดตัวโจมตีฝั่งตรงข้ามได้เลยนะอันเนี้ยต้องเป็นแบบว่าเซตที่ดีมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองลงให้ดูแล้วกันนะว่าผมใช้ทีมอะไรลงนะเนื่องจากตัวละครเป็นทีมแดงล้วนนะผมจะใช้ตัวละครที่เป็นตัว damage สีฟ้านะครับนั่นเป็นใครไปไม่ได้นอกจากจูเลียสนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองไปลงให้ดูเลยแล้วกันนะผมใช้เป็น วิลเลียมคู่จูเลียตชาร์ลอตแอตตานะครับผมใช้ทีมนี้เลยจริงๆ auto ผ่านนะเดี๋ยว auto ไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองลงให้ดูนะครับ มาถึงนะครับประสานเลยตุ่มไม่ตายโอ้โหแย่มากนะ แย่มากนะทำไมไม่ตายนะโอ้โห ไม่ได้เรื่อง ไม่ไรตายอันนี้ตายอันนี้ตาย โอเค แอตตาปั่นไปโอเคตายหมดนะครับ ต่อมาด่าน2มันมีแค่2 wave นะทุกคนก็คือไม่ยากเลยนี่ไม่ยาก ผมว่าผู้เล่นที่เล่นมาแต่ day one หรือว่าเล่นมาสักพักแล้วยังไงก็น่าจะลงไหวนะครับน่าจะผ่านได้อยู่นะ ไม่มีอะไรยากเลยนะครับ สำหรับผู้เล่นที่เล่นมาสักระยะหนึ่งนะแต่ผู้เล่นใหม่อาจจะต้องทำตัวทำของนิดนึงนะครับ อันเนี้ยเราก็ตีไปจูเลียสเรา ulti ไปได้เบิ้ลต่อนี่เป็นไง auto ได้เลย auto ได้เลยแต่ถ้าเล่นมือก็จะแบบง่ายกว่านี้นะครับเพราะว่า มันจะแบบออก skill กันฉลาดมากขึ้นนะครับแต่นี้ bot เล่นได้ไม่เป็นไร auto เลยนะครับ เห็นไหมเราก็ได้ของมาการันตีสีม่วงนะครับผมได้ตัวนี้มาโอ้โหเหลืออีกชิ้นหนึ่งผมก็ได้เซต4เลยนะ แต่ผมได้เป็นโอ้โหได้เป็น crit rate ด้วยดิ ไม่ดีนะดีนะที่เรามีเนี่ยแต่เป็น ADK ดิตัว ADK ไม่ค่อยมีอยากได้ตัว MATK มากกว่าอุ้ยนี้ Defense แบบว่า accuracy บวก18เลย SS นะครับอันนี้ Defense S แต่เป็นไม่มันโอ้โหถ้าเป็นแฟกถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์นะดีเลยนี้ โอเคเดี๋ยวเราลองไปลง ดันต่อไปแล้วกันนะครับมา มันลงได้วันละ3รอบนะครับก็คือ มันจะมี dungeon ทั้งหมดให้เราเลือกใน3 dungeon วันหนึ่งสามารถลงได้วันละ3รอบ แต่ต่อมาเนี่ยมันจะมีแบบชั้น2ชั้น3นะครับก็จะเป็นระดับสูงกว่านี้แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดนะต้องรอเตรียมการอัปเดตนะครับก็รอไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับต่อมาเป็นดันสีฟ้านะครับตัวละครสีฟ้าเราต้องใช้สีเขียวเนาะ อุปกรณ์อันนี้นะครับทำอะไรได้บ้างอ้าวแต่ว่าลืมบอกไปนะครับถ้าเราเลือกลง dungeon สีใดสีหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะไปลงอีกสีหนึ่งไม่ได้เลยมันคือมันล็อกเลยนะครับว่าวันหนึ่งเราจะลงได้แค่สีเดียวนะครับเราจะแบ่งลงไม่ได้เนี่ยอย่างเนี้ย ผมจะมาลงอันนี้ลงไม่ได้แล้วเพราะผมเลือกไปแล้วว่าผมจะลงสีไอ้เมื่อกี้ไปแล้วนะครับแต่เรามาดูความสามารถของกันหน่อยดีกว่า ของอันนี้นะครับบอกว่า มีโอกาส 35% ที่จะให้ buff SP บวก1เมื่อเราเริ่ม turn นะครับ หมายความว่าอะไรหมายความว่าตัวไหนที่ต้องการ SP เยอะๆเนี่ยผมว่าเซตนี้ก็เหมาะนะใส่2ชิ้นนะครับมีโอกาส 35% นะครับเพิ่ม SP บวก1ต่อมาถ้าใส่เซต4นะครับให้ผล SP บวก1เมื่อเริ่ม turn เลยก็คือให้เลยไม่ทับซ้อนกันข้างบนด้วยนะข้างล่างก็ได้เลย1นะครับข้างบนมีโอกาส 35% เพราะฉะนั้นมีโอกาสบวก SP 2เลยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มีโอกาส 15%ที่จะยืดระยะ cooldown skill 2ของตัวเองนะ ของตัวเองออกไป 1 turn หมายความว่าได้อย่างเสียอย่าง ถ้าเราได้ SP แต่เราก็มีโอกาสที่เราจะไม่ได้ใช้ skill 2นะครับ อันนี้เป็น เหมือนเป็นข้อเสีย แต่มันก็หักล้างกันกับความสามารถที่มันทำได้แหละ ได้ SP ตั้ง 2 เนาะ ก็ทำได้ใช้ได้ดีเลย เหมาะกับตัวที่ spam skill ประสานบ่อยๆ skill ulti special บ่อยๆ นะครับ ก็ค่อนข้างดีเลยเนี่ย นะ ไปเดี๋ยวไปดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ชิ้นหนึ่งเป็นชิ้นดันสีเขียวนะครับ ใช้ตัวสีแดงตี นะครับ ตัวนี้นะครับจะให้ผล ลดความเสียหายที่ได้รับ 5% หากมีเลือดต่ำกว่า 40% หรือเท่ากับ 40% นะครับ ค่อนข้างเหมาะกับแอตตานะ แอตตาเนี่ยก็คือเราเล่นแบบว่า เลือดน้อยอยู่แล้ว ก็ทำให้แอตตาถึกขึ้นนะครับ ในความคิดผมนะ แล้วเซต4นะครับ ก็คือให้ buff ความคล่องตัว 10% เพิ่มเกราะป้องกัน 30% ซ้อนทับสูงสุดได้ 3 ครั้ง นะครับ เอฟเฟกต์นี้จะ reset เมื่อเริ่ม turn ของคุณนะครับ ก็คือมีโอกาส เพิ่มพลังป้องกันได้ถึง 90% ความคล่องตัวได้ถึง 30% นะครับ ตัวนี้คือดีมากเลยนะเมื่อใส่เซต4นะ แต่ว่าแอตตาจะไม่เหมาะหรอก เพราะว่าแอตตาเนี่ยเราใส่เป็นพวกเป็นเกราะเป็นอะไรอยู่แล้วนะ ไปใส่เซต4ตัวเนี้ยได้เลือดได้อะไรอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตัวที่ต้องการความถึกและใส่เซตนี้ได้เนี่ยก็ อาจจะมีนะ อาจจะมีพวกตัว support อะไรเงี้ยที่แบบไม่ต้องการตายอ่ะ ผมว่าตัวนี้ก็เหมาะเหมือนกันนะ อาจจะลองไปเล่นดูได้นะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย ผมว่านะเซตที่ให้มานะ ดีทุกเซตนะ ควรค่าแก่การเก็บทุกเซตนะครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่า เราจะเอาเลือกเอาไปใช้กับตัวไหนมากกว่าละกัน ประมาณนี้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่า ตอนนี้ artifact ไม่ใช่เกียร์เราเนี่ยมีการอัพแบบเสริมพลังแล้วอ่ะ เพิ่มดาวเกียร์แล้วอะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสแปม ด่านนั้นๆให้ได้ซ้ำเยอะๆนะ เพื่อมาแบบอัพดาวให้กับอุปกรณ์มันใช้ได้จริงไง ถ้าเราเอามาแต่ชิ้นเดียวอย่างเงี้ยเอามาใช้มันก็อาจจะไม่เก่งใช่ไหมก็ต้องแบบว่าเสริมพลังกันไป เพิ่มดาวกันไปนะ ก็ต้องสแปมไปสักระยะหนึ่งอะแหละ จนกว่าเราจะได้ของใช้ที่เยอะขึ้นนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตใน patch 6 ซีซั่นที่ 6 นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ก็หวังว่าจะไม่ตกหล่นอะไรแล้วกันนะครับ หวังว่าจะครบถ้วนนะครับ ตอนนี้กิจกรรมในเกมเนี่ยมันค่อนข้างเนิบนะ แต่ว่ามีซีซั่น 6 อัปเดตขึ้นมาเนี่ยก็หวังว่าจะทำให้เพื่อนๆในเกม Black Clover M นะครับ กระชุ่มกระชวยหัวใจนะครับ สามารถมาเล่นกลับมาเล่นกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยที่แบบไม่เหงาไม่เบื่ออีกครั้งหนึ่งนะ ก็ หวังว่า คลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆนะครับ มีกำลังใจในการเล่นมากขึ้นแล้วกัน เนาะยังไงก็ฝากติดตามช่อง Atom ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Atom นะครับ สามารถสนับสนุนผมได้โดยการสมัครสมาชิกเริ่มต้นเพียงเดือนละ 35 บาท ก็มี สติกเกอร์น่ารักน่ารักให้กดกันเพียบมากมายเลยนะ ไว้คุยกันในแชทแบบว่าแชทไลฟ์สดเงี้ยก็กดสติกเกอร์เล่นกันได้นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตขอตัวไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไร สวัสดีครับ บ๊ายบาย